วันนี้พี่มีการทดลองสนุกสนุกมาทำการทดลองให้เพื่อนแล้วก็น้องๆทางบ้านได้ดูกันครับการทดลองสนุกสนุก<ไ>อะไรคะพี่อ้าวนี่เองนี่นะคะ มีมีถุงมหัศจรย์อันหนึ่งนะครับถุงมหาศจรยนใช่แล้วถุงมหัศจรย์ของพี่นี่ก็คือถุงธรรมดาธรรมดาที่บ้านเพื่อนนั่นเองค่ะไม่ธรรมดาใครบอกว่าธรรมดามองดูเป็นธรรมดาแต่ชัดเจนก็เห็นว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวพี่จะเทน้ําใส่ลงไปน้ำใส่ลงไปในนี้ห่ะคะต้องต้องเต็มไหมคะพี่นีก็ไม่จําเป็นต้องเต็มก็ได้ครับธรรมดาธรรมดานะถุงธรรมดาของพี่เนี่ยนะครับอ่าอันนี้เราก็มันจะเปลี่ยนสีหรือว่ายังไงคะพี่นีโอไม่ถึงขนาดนันอ่า แต่ลองดูนะุ้่มีไม้จิ้มชิ้นนะครับไมจิ้มลูกชิ้นข้าวเสียบลงไปค่ะถุงเนี่ยน้ำจะลวงออกมาหรือเปล่าต้องคินว่าก็น่าจะต้องออกมานะใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะโอ้โหเห็นไหมขาดได้สบายมากนะครับค่ะปุ้ยสองเลยเหรอคะหลายอย่างเลยเออลองดูเห็นไหมมันไม่ขาดนะครับค่ะลองบ้าง นี่อ้าวนี่เลยว้าโอเคไม่ได้มีเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับเรายังมีขั้นตอนต่อไปอีกอแต่ว่าพี่ต้องการผู้ช่วยอ่ะเพื่อนเองค่ะโอเคได้เลยนะวิธีการก็คือพี่นี่นะครับมีอุปกรณ์ที่ใหญ่ขึ้นพี่นี่จะใช้หมดนี่เลยเหรอคะใช่แล้วอ๋อค่ะกลัวไหมไม่ไม่ค่ะไม่กลัวเหรอพื่ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งนิ่งๆเิยๆแล้วก็ยิ้มเลยแต่ว่ามีอุปกรณ์ปลอบใจ ใช้กันน้ําพี่นิกจะเอาถุงไว้ตรงไหนคะเนี่ยที่จะเอาถุงไว้อย่างงี้นะครับแล้วจะใช้นี่นะแทงจิ๊บตรงไปอย่างงี้อันนี้ไว้ให้กันน้ำมันลอยไปไหมคะไม่ลอยพอไหมค่ะโอเครับรองเสียกแน่นอนไม่เล่นน้ำแม้แต่ทุกมายสัญญาของพี่เนี่ยรับรองได้เลยนะครับดูนะครับจะไม่เสียกใช่ไหมครัะขอ็นไม้ึีงสองครมบี่ เข้าไปแล้วอุ้ยทะลุไปแล้วว้าวโค้ชได้ตรงแล้วเห็นไหมโอ้ไม่มีแมแตะหยดเดียวไม่มีแม่ต่หยดเดียวอ่ดูนะครับเดี๋ยวลองดูนะแล้วพี่ลองถอนอันนี้ออกมาโอ้ไม่ต้องถอนก็ได้ค่ะเด็กๆจะได้ทราบว่าเวลาเราเอาไว้นี่เป็นอย่างอื้ค่ะแปลกใจไหมเนี่ยแปมากทำไมถุงไม่แตกเนาะเหมือนลูกโป่งทำไมคะพี่นี เหตุที่เราแทงถุงที่มีน้ําอยู่ข้างในแล้วไม่มีน้ําไหลออกมาเป็นเพราะถุงพลาสติกทํามาจากโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งชื่อว่าพ l ลีเอทิลีนซึ่งมีโมเลกุลที่สายยาวมากมีคุณสมบัติที่เหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ เมื่อแทงถุงด้วยไม้หรือว่าดินสอจึงเป็นการแทงลงไประหว่างสายของโมเลกุลและด้วยคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นตัวได้ดีโมเลกุลจึงคืนตัวกลับมาเรียงต่อกันอยู่รอบๆแท่งไม้แล้วก็ดินสอเป็นการอุดรูที่ถูกแทงทําให้น้ําไม่สามารถไหลออกมาได้ครับเริ่มต้นด้วยความประหลาดใจนะคะคสุดท้ายปลอดัยด,ด,ด้วยความรู้ลองทํากันดูค่ะ